ขณะที่ทางกองทัพเดินหน้าภารกิจยึดทุกที่หมาย แม้ว่ากัมพูชาจะตอบโต้หนาแน่นด้วย BM21 ปืนใหญ่โดรนพลีชีพ หวังที่จะยึดตาเมือนธมและภูมะเขือ ขณะที่ทางกองทัพอากาศก็ยืนยันค่ะ ว่าพิจารณาและเลือกใช้อาวุธที่แม่นยำและไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อพลเรือน ทั้งฝั่งไทยและฝั่งกัมพูชา ขณะที่ตำรวจก็เตือนเรื่องของสถานที่สำคัญนะคะ อย่างเช่นห้างสรรพสินค้าให้ดูแลในเรื่องความปลอดภัย เพราะว่ากลัวว่ามีผู้ไม่หวังดีฉวยโอกาสก่อวินาศกรรมค่ะ โดยเรื่องนี้ทางพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกแถลงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ว่าวันนี้ในส่วนของพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 กองกำลังสุรนารี มีปริมาณการตอบโต้กันด้วยอาวุธอย่างหนาแน่น ทางกัมพูชาเปิดฉากโจมตีด้วยเครื่องยิงระเบิดหลายลำกล้อง BM21 รวมถึงใช้โดรนทิ้งระเบิดหรือว่าโดรนพลีชีพใส่ฐานที่มั่นของไทยจำนวนหนาแน่นมาก ตั้งแต่ช่วงเช้าในหลายพื้นที่ค่ะ เช่นช่องบก ช่องอานม้า ปราสาทตาควาย ปราสาทคณา โดยเฉพาะพื้นที่ภูมะเขือแล้วที่ปราสาทตาเมือนธม ที่ฝ่ายกัมพูชาคงมีความพยายามอย่างหนัก ที่จะพยายามยึดคืน ส่วนฝ่ายไทยก็ตอบโต้ด้วยอาวุธเล็งตรง อาวุธวิถีโค้ง ก็ได้สร้างความเสียหายในระดับหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันกองกำลังสุรนารียังคงปฏิบัติตามแผน ในการต้านทานการโจมตีของทหารกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงผลักดันทหารกัมพูชาที่รุกล้ำอธิปไตยให้ออกจากพื้นที่ค่ะ
วันนี้มีปริมาณการ ตอบโต้กันด้วยอาวุธเนี่ยค่อนข้างหนาแน่นนะครับ ทางกัมพูชาเนี่ยเปิดฉากโจมตีด้วย เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง BM21 นะครับรวมถึงมีการใช้โดรนทิ้งระเบิดนะครับหรือโดรนพลีชีพนะครับใส่ฐานที่มั่นของฝ่ายไทย ซึ่ง จำนวนหนาแน่นมากนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าในหลายพื้นที่แนวรบนะครับเช่น ช่องบกช่องอานม้า ปราสาทตาควายปราสาทคณา โดยเฉพาะพื้นที่ของภูมะเขือนะครับและปราสาทตาเมือนธมที่ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยคงมีความพยายามอย่างหนักนะครับเพื่อต้องการที่จะยึดคืนนะครับส่วนฝ่ายไทยเนี่ยตอบโต้ด้วยอาวุธเล็งตรงอาวุธวิถีโค้งนะครับซึ่งสร้างความเสียหายได้ในระดับหนึ่ง สำหรับในพื้นที่สำคัญทั้ง 4-5 พื้นที่ที่กล่าวมาแล้วฝ่ายไทยยังคงพยายามอย่างเต็มที่ที่จะเข้าควบคุมที่หมายสำคัญต่างๆนั้นให้ได้
สำหรับพื้นที่ที่กองทัพภาคที่ 1 รับผิดชอบโดยกองกำลังบูรพานะคะ มีด้วยกัน 2 พื้นที่ พื้นที่แรกก็คือบ้านหนองยาแก้ว ที่มีการเข้าไปเคลียร์พื้นที่ แล้วก็ตรวจพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคล PMN 2 จำนวน 2 ทุ่น พร้อมใช้งาน นอกจากนั้นก็ยังไปพบระเบิดแสวงเครื่องอีก 2 ชุด ชุดที่1เนี่ยประกอบจากกระสุน RPG 3 นัด และค60 อีก 1 นัด ชุดที่ 2 ประกอบไปด้วยกระสุนปรสแบบ 82 และระเบิดไดนาไมต์ซึ่งก็มีการทำการเก็บกู้เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนพื้นที่ที่ 2 ที่ทางกองทัพภาคที่ 1 ดูแลก็คือบริเวณบ้านคลองแผงที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว หน่วยเฉพาะกิจที่ 11 ได้ใช้ปืนใหญ่รถถัง ยิงทำลายคาสิโนของกัมพูชาที่ตั้งอยู่บริเวณแนวชายแดน ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะก็ใช้เป็นที่ตั้งของอาวุธยิงสนับสนุนแล้วก็ป้อมปืนกล รวมถึงคลังอาวุธของทหารกัมพูชา เตรียมที่จะใช้โจมตีฝ่ายไทยบริเวณจุดผ่อนปรนการค้าบ้านตาพระยา โดยปัจจุบันกองกำลังบูรพาก็กำลังปฏิบัติการโจมตีต่อเป้าหมาย โจมตีฝั่งกัมพูชาที่ยังคงขัดขวางด้วยจรวด BM-21 ตามด้วยปืนใหญ่ก็คือปืนคอยอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันเนี่ยก็ได้พบบ้านเรือนประชาชนค่ะได้รับความเสียหาย คือไปพบร่องรอยของลูกจรวด BM-21 ที่พื้นที่โคกขามป้อม ตำบลภูผาหมอก อำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษโดยบ้านเรือนได้รับความเสียหายแต่ว่าไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนอกจากนี้ก็ยังไปพบกระสุนปืนตกใส่บ้านเรือนประชาชนที่บ้านโคกทหารหมู่ที่ 5 ตำบลทับเสด็จ อำเภอตาพระยา เหตุการณ์นี้ก็ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บเช่นกันค่ะ
ด้านพลเรือตรีปารัตน์ รัตนชัยพันธ์โฆษกกองทัพเรือ กล่าวถึงการปฏิบัติการทางทหารต่อเป้าหมายฐานบ้านสามหลัง ที่บ้านหนองรีตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราด ปัจจุบันยังคงดำเนินกลยุทธ์อยู่ โดยสามารถทำลายเป้าหมายที่ต้องการได้แล้ว 80% ค่ะ โดยปัจจุบันโดนต้านทานจากอาวุธหนักของฝ่ายตรงข้าม นอกจากนี้ยังทำลายสายอากาศระบบต่อต้านโดรนบนอาคารคาสิโนที่บ้านท่าเส้นตำบลชำรากเนื่องจากว่าเป็นสิ่งที่สนับสนุนในการต่อต้านการปฏิบัติการทางทหารของฝ่ายไทยค่ะ
ปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยมาจากการใช้สิทธิ์ในการป้องกันตนเอง ซึ่งเกิดจากการยั่วยุของฝ่ายตรงข้ามมาตลอดนะครับ การปฏิบัติการในพื้นที่นี้ก็คือพื้นที่ บ้านหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับ หรือที่หลายท่านเรียกว่าบ้านสามหลังนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ถูกทำลายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ปัจจุบันก็ได้มีการหวนกลับเข้ามาตั้งฐานที่มั่นของทหารฝ่ายกัมพูชา มีการเพิ่มเติมกำลังนะครับ แล้วก็มีการ ขุดคูเหล็กนะครับทำบังเกอร์นะครับสะสมยุทโธปกรณ์นะครับ แล้วก็มีการวางกำลังเพิ่มเติมทั้งผลซุ่มยิงนะครับ แล้วก็อาวุธหนักทางทหารนะครับ ก็เป็นสิ่งบอกเหตุที่ เชื่อได้ว่าภัยนั้นใกล้ถึงตัวแล้วนะครับกองทัพเรือจึงได้ตัดสินใจในการเปิดปฏิบัติการเมื่อเช้านะครับ ปัจจุบันก็คงยังอยู่ในระหว่างการดำเนินกลยุทธ์กันอยู่นะครับ ก็มีการใช้อาวุธหนักนะครับในพื้นที่ตั้งแต่เช้ามืดนะครับ ปัจจุบันเนี่ยการประเมินความเสียหายของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ในส่วนของที่เป็นฐานที่มั่นเนี่ย คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 80% นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของตัวอาคารที่เป็นอาคารหลักนะครับที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย แทบทั้งหมดถูกทำลายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ รวมถึง ตัวบังเกอร์ที่คาดว่าจะใช้ในการเก็บยุทโธปกรณ์แล้วก็อมภัณฑ์ต่างๆนะครับ ก็ได้ถูกทำลายไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ปัจจุบันก็อยู่ในระหว่างการดำเนินกลยุทธ์ในการเข้ายึดพื้นที่นะครับ แต่เนื่องจากว่าฝ่ายตรงข้ามได้ใช้อาวุธหนักเป็นปืนใหญ่นะครับในการ ตอบโต้กำลังของฝ่ายเราทำให้ทหารราบของฝ่ายเราเนี่ย ทางกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดยังไม่สามารถเข้ายึดพื้นที่ได้เบ็ดเสร็จ
ด้านพลอากาศโทจักริดธรรมวิชัยโฆษกกองทัพอากาศ ยืนยันว่ากองทัพอากาศจัดลำดับความสำคัญในการโจมตีเป้าหมาย พิจารณาร่วมกันกับกองทัพบก กองกำลังสุรนารี โดยคำนึงความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ พร้อมพิจารณาเลือกใช้อาวุธที่มีความแม่นยำสูงในการโจมตีเป้าหมายสำหรับเป้าหมายที่ลึกเข้าไปในดินแดนของกัมพูชานั้น ก็เป็นหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงของกองกำลังกองทัพอากาศโดยตลอดช่วง 2 วันที่ผ่านมาขอยืนยันว่าประสบความสำเร็จ แม้ไม่สามารถยืนยันว่ามีเป้าหมายอะไรบ้าง แต่ว่าการโจมตีก็เพื่อดำรงไว้ซึ่งขีดความสามารถของกองกำลังทางบก และคำนึงถึงความปลอดภัยของพี่น้องทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ยุทธบริเวณ รวมถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ทั้งนี้กองทัพอากาศขอยืนยันว่ามีความพร้อมสูงสุดในการสนับสนุนภารกิจของกองทัพไทยทั้ง 3 กองกำลังค่ะ
นับตั้งแต่การเปิดการโจมตีในเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับกองทัพอากาศได้ให้ความสำคัญกับการโจมตีเป้าหมายที่มีความสำคัญยิ่ง โดยได้มีการจัดลำดับความสำคัญของเป้าหมายร่วมกันระหว่างกองทัพอากาศกองทัพบกโดยเฉพาะกองกำลังสุรนารีนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของศูนย์บัญชาการทางทหาร การส่งกำลังบำรุงคลังอาวุธ รวมทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจของกองกำลังสุรนารี ทั้งยังได้คิดคำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ครับ แนวคิดดังนี้จะส่งผลให้กองทัพอากาศเนี่ยได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งกับการเลือกใช้อาวุธนะครับในการโจมตีเป้าหมาย โดยมีเงื่อนไขสำคัญก็คือการป้องกันหรือควบคุมมิให้การปฏิบัติการทางอากาศนั้น ส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสู้รบครับไม่ว่าจะเป็นของฝ่ายไทยเองหรือฝ่ายกัมพูชา จึงนำไปสู่การตัดสินใจที่จะใช้อาวุธที่มีความแม่นยำสูงในการโจมตีเป้าหมายนะครับเป็นการใช้ประโยชน์ของคุณลักษณะกำลังทางอากาศคือความแม่นยำครับ จะทำให้เกิด collateral damage หรือผลกระทบกับพลเรือนน้อยที่สุด
ด้านพลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ระบุว่าสำหรับการบาดเจ็บของตำรวจตระเวนชายแดนที่ทำงานร่วมกับทหารในแนวหน้า ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด 6 นาย จากสะเก็ดระเบิดและการปะทะ โดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการไปยังผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ให้ดูแลเรื่องของสิทธิสวัสดิการและการรักษาพยาบาลอย่างเต็มที่ พร้อมสั่งการให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และสนับสนุนภารกิจของกองทัพพร้อมเตือนให้ระวังผู้ไม่หวังดีก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่สาธารณะค่ะ
เตือนให้ตระหนักแต่อย่าตระหนกนะครับ เนื่องจากสถานการณ์ไม่ปกติบริเวณชายแดนไทยเขมรนะครับ จึงขอความร่วมมือนะครับไปยังหน่วยงานรัฐและก็เอกชนนะครับ ให้ยกระดับการรักษาความปลอดภัยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดที่มีประชาชนพลุกพล่านนะครับไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าสถานที่จัดกิจกรรมต่างๆนะครับ ก็ ให้ระมัดระวังบุคคลต้องสงสัย และก็สิ่งของที่อาจเป็นอันตราย เพราะต้องป้องกันบุคคลไม่หวังดีนะครับฉวยโอกาสในการก่อวินาศกรรม หรือก่อการร้าย